สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อาจารย์โอเล่เปิดคำทำนาย จับตาครึ่งปีหลัง ลั่นไม่อยากให้เป็นจริง จากเหตุการณ์สุดระทึกแผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลายคนต่างยังคงหวาดกลัว หากเกิดขึ้นซ้ำอีกรอบ โดยล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้อาจารย์โอเล่ยังทำนายอีกว่าครึ่งปีหลังยังต้องระวัง โดยเฉพาะภูเขาไฟในแถบวงแหวนแห่งไฟ เช่น ภูเขาไฟฟูจิและอินโดนีเซีย ดาวอังคารเป็นตัวแทนของภัยพิบัติเช่น แผ่นดินถล่ม ไฟไหม้ คลื่นน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีมะเสงหนักที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ขอให้ทุกคนมีสติ พูดชื่อแล้วมีคนรู้จัก หมอปลายให้จับตาคนมีชื่อเสียง ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาอีกครั้งสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศเมียนมาและกระทบรุนแรงมายังประเทศไทย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้มาร่วมพูดคุยในรายการแฉ โดยได้ออกมาทำนายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นภายใน สาม เดือน เริ่มจากสงกรานต์นี้ มีทั้งเรื่องของน้ำท่วม เพราะฝนจะหนักมาก มีทั้งไฟไหม้ แล้วจะอยู่ในตรอกถนนที่มีตึก สี่ถึงห้า ชั้น เรื่องน้ำจะอยู่ในไฮเวย์ที่เดิมๆ ระบายไม่ทันหนัก แล้วที่เกิดตามมาไม่ใช่ after shock แต่มันจะเป็นเหตุเดิม ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เป็นรอยร้าวที่มันทะลวง มันกำลังจะหัก มันกำลังจะเจอ แล้วมันจะต้องมีคนวิ่งออกมาอีกจากตึก ซึ่งตึกที่ค่อนข้างใหญ่ โล่งโปร่ง ความรู้สึกคือ มองว่าตึกมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน อยู่เป็นแถบ เป็นกลุ่ม ส่วนเรื่องของดาราที่โดนคดีกันอยู่ มีสิทธิ์จะได้ออกมาเร็วๆนี้ บางคนไม่ใช่ทุกคน จะได้ออกมาปีนี้อย่างแน่นอน แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ดาราจะยังอยู่ข้างใน นอกจากนี้ในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ อาจจะมีเรื่องของคนที่มีชื่อเสียง ตัดสินใจจัดการตัวเอง เนื่องจากหมุนเงินไม่ทัน การขายของ แล้วมันล้มมาแล้ว พยายามจะฟื้นอีก แล้วมันฟื้นไม่ทัน พูดชื่อแล้วมีคนรู้จัก อาจจะไม่ใช่คนเล่นละคร แต่เป็นคนดัง เอ่ยชื่อแล้วทุกคนรู้จัก ต้องระวังเรื่องของอาการซึมเศร้า เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา เตือนตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำท่วมกรุงเทพ คนแห่อพยพอยู่เขาใหญ่ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง สายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากอีกด้วย โดยเมื่อ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษก เหรียญมหาบารมี พระศรีอริยะ วาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือน ศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนนั้น ระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนจะหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเอง ที่ดินนั้นก็จะมีราคาแพงขึ้นเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านบาทด้วยทักแรง ซินแสเข่งทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะเสียแผ่นดิน ซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง มาวิเคราะห์ประเทศไทยดวงเมือง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงครึ่งปีแรก จะดีหรือไม่ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ ในประเด็นที่ว่า จะไปอย่างไรกันต่อถ้าเศรษฐกิจเป็นลบ ค้าขายส่งออกไม่ดี ในบ้านก็แย่ จะกินอะไรกันล่ะ ซินแสเข่งพูดว่า ผมพูดแล้วนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สี่ ถ้าผ่านปีที่สี่ไปได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ผ่านพ้นกันไปก่อน เวลานี้ประชาชนทุกคน ยังไม่รู้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลจะไปในทิศทางไหน สถานการณ์จะเสียดินแดนไหม มีอยู่แล้วรออยู่ จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ถ้าตามดวงแล้ว เสียดินแดนแน่นอน แต่อยู่ที่หน่วยงานราชการประเทศไทยว่า จะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นให้อยู่รอดหรือไม่ ที่ผ่านมาเราคงจะทราบข่าวอยู่แล้วว่าบิ๊กอ้วนมีการสั่งห้ามไม่ให้มีเรือออกไปตะเวนแถวเกาะกูดไม่ให้เรือรบออกไปตะเวนแถวเกาะกูดแต่หน่วยทหารเรือยังคงออกไปตะเวนก็ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งเพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบทักแรงสงกรานต์นี้ต้องระวังเผยจังหวัดน่าห่วงเตือนช่วงอันตรายที่สุด หมอปลายพรายกระซิบย้อนคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเตือนแผ่นดินไหวไว้ในรายการดังทักแรงสงกรานต์นี้มีเรื่องต้องระวังเผยจังหวัดที่น่าห่วง เตือนช่วงเวลาอันตรายที่สุดลั่น ไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกบุ๋มปนัดดากุมขมับเลย มาออกรายการแฉ ในวันที่สองเมษายนหมอปลายพรายกระซิบซึ่งเคยพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ไว้ในรายการทางช่อง YouTube ของก๊อฟเบญจพลเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งมดดำคชาภาพิธีกรนำคลิปจากรายการของก๊อฟเบญจพลนั้นมาเปิดด้วย โดยหมอปลายได้ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ในรายการตอนนั้นว่า สิ่งที่อยู่ครึ่งปีแรกจะเกิดแผ่นดินไหวพม่าจังหวัดที่ใกล้กับพม่าเตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน และเห็นของอย่างนี้ พร้อมกับทำท่า เหมือนของล้มของหล่น เห็นตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา พูดอยู่อย่างนั้นขอบนี้ขอบนี้มันขอบไหนวะ หมอปลายบอกว่าวันนั้นก็ยังพูดเรื่องของแบรนด์เนมดาราให้ระวังในเรื่องของเกินตัว เรื่องติดหนี้ มาตามนั้นหมดเลยนะ ท่านบอกมา วงเล็บ เห็นเป็นหน้าดาราลอยมาเลยไหม หมอปลายพยักหน้า อีกเรื่อง เรือไฟไหม้หมอปลายยังบอกว่า ล่าสุดที่เพิ่งเกิดเหตุ กับปลายโดยตรง ที่ต้องไปมาเลเซียไปพูดเอาไว้กับผู้ใหญ่ ท่านถามว่า ฉันอยู่มาเลฉันจะไปเที่ยวที่ไหนที่ปลอดภัย และตอบไปว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มาเลไปพูดคำนี้เอาไว้วงเล็บล่าสุดก๊าซรั่ว หนูพูดสองวันอีกวันก็เกิดเลย มดดำถามเหตุการณ์จากนี้น่ะ เอาแบบให้เกิดขึ้นหมอปลายรีบบอกว่า ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย มันมีแต่เรื่องน่ากลัวมดดำวงเล็บ ไม่มีเรื่องดีบ้างเลยเหรอ หมอปลายพูดว่าเมษาต้องเริ่มระวังตัวแต่สงกรานต์แล้ว สงกรานต์นี้น่ะทั้งน้ำท่วมไฟไหม้และอยู่ในตรอกถนนที่มีตึกประมาณ สี่ถึงห้า ชั้น ถามว่าน้ำมายังไง มันน่าร้อน หมอปลายบอกว่า ฝนมันจะหนักมาก จะอยู่แถวใต้ไฮเวย์ที่เดิมๆระบายน้ำไม่ทัน หนัก และแถวนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกทีหนึ่ง มันไม่ใช่เหตุ after shock แต่มันจะเป็นเรื่องเหตุเดิม ถามว่าแผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ หมอปลายตอบว่า ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวง มันถึงเวลาที่มันวงเล็บ ทำมือทำท่าร่วงหล่น มันกำลังจะหัก มันกำลังจะเจอ แล้วมีคนวิ่งออกมาอีกจากตึก ซึ่งตึกนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ โล่ง โปร่ง ความรู้สึกหนู ตอนนี้น่ะ ตึกไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน บุ๋มปนัดดาถามว่า ที่เพิ่งวิ่งกันเมื่อวันก่อนใช่ไหม หมอปลายพยักหน้าบอกเตรียมตัวไว้ ตึกไหนที่วิ่งกันวันก่อนน่ะ บุ๋มปนัดดาก็ทำท่ากุมขมับถอนหายใจ แล้วมดดำคชาภาบอกว่าเขาวิ่งกันมาสองวันแล้ว หนูไม่กล้าพูด วงเล็บ มดดำ ทางโน้นเขาบอกของเขาน่ะปลอดภัย คนตื่นตระหนกไปเอง หนูไม่ได้ระบุ แต่เป็นตึกใหญ่ ตึกโล่ง เป็นแถบอยู่เป็นกลุ่ม จังหวัดกอไก่ยังมาอีก แต่อาจจะไม่ใช่กอไก่ที่เคยพูด แต่เป็นกอไก่จังหวัดปลายๆท้ายๆเลย ตรงนั้นน่ะ ระวังเรื่องของน้ำ มีสิทธิ์ที่จะแยกผ่ากลาง อันนี้ระวัง เดือนเมษาเหรอ ประมาณไม่เกินสิงหา ถามย้ำว่า จังหวัดกอไก่จะโดนอะไร หมอปลายบอกว่าอาจจะคล้ายกับคำว่าสึนามิ